สวัสดีนะคะท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบห้า สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะวันนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะคะท่านผู้ชมวันนี้แอดก็จะมาสรุปตัวเด็ดๆในโค้งสุดท้ายไปฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่สิบหกแล้วนะคะเป็นวันที่ทุกคนรอคอยนะคะรอความหวังว่าเราจะร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันนะคะวันนี้แอดก็เลยอยากจะมาสรุปตัวเด็ดๆในโค้งสุดท้ายไปฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะท่านผู้ชมวันนี้ก็จะมาสรุปเฉพาะตัวเด็ดๆนะคะก็ไม่ได้สรุปทุกทุกสูตรนะคะท่านผู้ชมก็จะเลือกสรุปนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวเลขจากพญาบึ้งกันก่อนเลยนะคะท่านผู้ชมซึ่งงวดที่ผ่านมาเลขพญาบึ้งก็เข้านะคะงวดที่ผ่านมาพญาบึ้งก็ให้ถูกนะคะท่านผู้ชมงวดนี้ก็ได้หกศูนย์กับแปดหนึ่งห้านะคะเลขพญาบึ้งคืนวันพระใหญ่นะคะหกศูนย์กับแปดหนึ่งห้านะคะตัดเล่นได้มีแปดหนึ่งหนึ่งแปด หนึ่งห้าห้าหนึ่งแล้วก็แปดห้าห้าแปดนะคะให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะเพราะว่าเลขหกกับเลขศูนย์ลมพัดออกไปแล้วนะคะเหลือแปดหนึ่งห้านะคะแอดเชื่อว่าพญาบึ้งท่านจะให้โชคอีกนะคะถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะแล้วก็ตามด้วยตัวเลขของปู่ทองคำนะคะอันนี้เลขปู่ที่นิมิตฝันได้นะคะปู่ทองคำให้สองห้าแปดเม็ดเดียวนะคะสองห้าแปดเม็ดเดียวนะคะตัดเล่นได้มีห้าสองสองห้าอันนี้ปู่ก็บอกหกสองด้วยนะคะหกสองสองหกแต่ว่าห้าแปดแปดห้าแล้วก็สองแปดแปดสองนะคะตัดได้จากสามตัวนะคะก็จะชนกับเลขพญาบึ้งนะคะระหว่างแปดห้าแปดแปดห้านะคะจะชนกับพญาบึ้งนะคะหรือว่า เอฟ ซี ท่านใดอยากจะโทรไปสอบถามกับหลวงปู่ทองคำโดยตรงก็เชิญได้ที่เบอร์โทรนี้นะคะวันนี้ก็จะสรุปแบบเร็วๆไปเลยนะคะท่านผู้ชมและก็จะตามด้วยนะคะ ตามด้วยเลขของลุง ของลุงแฟนป้าหยัดนะคะ แล้วก็เลขป้าหยัดนะคะ เลขลุงแฟนป้าหยัดมีหนึ่งสามสามหนึ่ง แล้วก็หนึ่งสี่สี่หนึ่งนะคะ ตัวที่คุณลุงเน้นที่สุดก็คือห้าหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดนะคะ ตัดเล่นได้ก็จะมีห้าหนึ่งหนึ่งห้า ห้าเจ็ดเจ็ดห้าเหมือนกันนะคะก็จะตรงกับหลายๆสูตรหลายๆอาจารย์นะคะ แต่ว่าเป็นของคุณลุงแฟนป้าหยัดนะคะห้าหนึ่งเจ็ดก็เป็นของยายช้างนะคะยายช้างมาเข้าฝันบอกคุณลุงนะคะสามตัวคือห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ แล้วก็ล่าสุด เมื่อคืนที่แอดลงคลิปไปแล้วนะคะที่คุณยายช้างมาย้ำหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะคะ แอดเชื่อว่ายายช้างจะให้โชคกับ เอฟ ซี ทุกท่านอย่างต่อเนื่องนะคะลองพิจารณาดูค่ะท่านผู้ชม ชอบตัวไหนก็รีบจัดด่วนเลยนะคะ แล้วก็ เลขของป้าหยัดนะคะเลขของป้าหยัดเห็นจากหลังคานะคะ อุ้ยแอดก็ลืมไปด้วยเดี๋ยว ค่ะเดี๋ยวเลขของป้าหยัดก็มีสี่สี่หกนะคะตัดเล่นได้มีสี่สี่สี่หกหกสี่สี่เก้าเก้าสี่นะคะอันนี้จะเป็นเลขมะพร้าวนะคะเลขมะพร้าวคือแปดเก้า แปดเก้าเก้าแปดกับแปดหกหกแปดนะคะแล้วก็ตัวเก่าที่ส่งเมื่อคืนลืมจดนะคะ คือหนึ่งหกนะคะ ตัวเก่าเมื่อคืนคือหนึ่งหกนะคะ คุณลุงบอกว่าให้ระวังตัวเก่าด้วยนะคะหกหนึ่งหนึ่งหกนะคะ ลองพิจารณาดูค่ะท่านผู้ชมถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ตามด้วยเลขตุ๊กแกของแอดนะคะท่านผู้ชมที่แอด ไม่ได้ฝันนะคะก็ได้ยินเสียงตุ๊กแกร้องทักบอกตัวเลขนะคะเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเม็ดเดียวนะคะ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเม็ดเดียวนะคะแล้วก็แปดหนึ่งหนึ่งแปดก็จากบ้านเลขที่บ้านหลังเก่านะคะที่แอดฟันเห็นนะคะ ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะแอดเชื่อว่า น่าจะมีโชคอย่างแน่ๆนะคะเพราะว่าแอดก็ได้ยินเต็มสองรูหูนะคะแล้วก็มั่นใจนะคะว่าตายายเจ้าที่จะให้โชคนะคะ เพราะว่าตัวเลขที่แอดได้มาก็จะตรงกับหลายๆที่เหมือนกันนะคะตรงกับเลขของคุณลุงแฟนป้าหยัดนะคะแล้วก็จาก หลายๆสูตรที่แอดนำเสนอมานะคะก็จะตรงกันค่ะท่านผู้ชม ลองพิจารณาดูนะคะ ตามด้วยความฝันของพี่สร้อยนะคะ ซึ่งวันก่อนแอดก็ลงคลิปไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ ที่พี่สร้อยฝันเห็น เด็กน้อยมาขี่หลังหรือว่าเกาะหลังนะคะ ก็จะพิมพ์ดูใน Google นะคะ ตัวเลขนำโชคก็จะมีหนึ่งสี่เจ็ดนะคะ หนึ่งสี่เจ็ดนะคะ ตัดเล่นได้มีหนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง แล้วก็สี่เจ็ดเจ็ดสี่นะคะ ตัวรองจะมีเจ็ดสามสามเจ็ด สามห้าห้าสาม เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์ศูนย์ แล้วก็เก้าเก้านะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะ ว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะ ก็รีบหาซื้อไว้เลยนะคะ ถ้าชอบนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันค่ะ ก็ตัวเลขก็จะตรงกับตุ๊กแกของเอสนะคะหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งแล้วก็ของคุณลุงนะคะ แล้วก็ กับเลขสูตรหลายๆสูตรก็เข้านะคะ แล้วก็ตามด้วยเลข เลขของพี่สมคนฝันแม่นนะคะ งวดนี้ก็ไม่ได้สัมภาษณ์คุณพี่นะคะ คุณพี่ก็ไม่ ไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์นะคะ ก็เลยมาแบ่งปันแต่ตัวเลขมานะคะ ก็มี เอฟ ซี หลายต่อหลายท่านนะคะ ที่ถามหาความฝันของคุณพี่เขานะคะ ก็คุณพี่ฝันได้สามตัวนะคะ สามตัวคือเก้าแปดเจ็ดนะคะ สามตัวเก้าแปดเจ็ดนะคะ ตัดเล่นได้มีเก้าแปดแปดเก้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า แล้วก็แปดเจ็ดเจ็ดแปดนะคะ อันนี้จะเป็นเลขทูบนะคะ เลขทูบคุณพี่จุดได้เก้าสองเจ็ดนะคะ ตัดเล่นได้มีเก้าสองสองเก้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า แล้วก็สองเจ็ดเจ็ดสองนะคะ สังเกตดูนะคะ ก็เลขฝันกับเลขทูบก็จะตรงกันนะคะ คือเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะคะ ลองพิจารณาดูนะคะ ท่านผู้ชมถ้าชอบนะคะ แล้วก็ตามด้วย สูตรกำแพงเพชรนะคะ ท่านผู้ชม สูตรกำแพงเพชรก็ให้มาเป็นงวดแรกเหมือนกันนะคะ เนี่ยนะคะ สูตรคำนวณจากกำแพงเพชรนะคะ แบ่งปันงวดแรกนะคะ ก็คุณพี่บอกว่าเข้ามาหลายงวดติดเหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชมวิ่งบนมีเจ็ดกับเก้านะคะ วิ่งบนมีเจ็ดกับเก้านะคะ จับคู่ได้มีเจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดหกหกเจ็ด เจ็ดสามสามเจ็ด แล้วก็เจ็ดห้าห้าเจ็ดนะคะ แล้วก็เก้าสี่สี่เก้า เก้าสามสามเก้า แล้วก็เก้าหกหกเก้านะคะ ตัวเลขอาจจะเยอะไปหน่อยนะคะ แต่ว่า เอา เอาแต่ตัวเด่นก็พอนะคะ ท่านผู้ชมเจ็ดสองกับเก้าสี่นะคะ คือตัวที่เด่นที่สุดของ สองตัวบนนะคะ สามตัวจะมีห้าเจ็ดสองนะคะ สามตัวห้าเจ็ดสองนะคะ แล้วก็สามเจ็ดสอง สามเก้าสี่ แล้วก็หนึ่งเก้าสี่นะคะ ก็ตัวที่เด่นคือห้าเจ็ดสองนะคะ แล้วก็ วิ่งล่างให้เจ็ดตัวเดียวนะคะ วิ่งล่างให้เจ็ดตัวเดียวนะคะ จับคู่ได้มีเจ็ดแปดแปดเจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดแล้วก็เจ็ดเจ็ดนะคะ ก็จะชนกับของพี่สมเหมือนกันนะคะเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะลองพิจารณาดูนะคะท่านผู้ชมถ้าชอบนะคะ ตามด้วยแนวทางจากมุกดาหารนะคะที่น้องมังกร แบ่งปันมานะคะสูตรนี้จะแปลกกว่าเพื่อนนะคะท่านผู้ชม เด่นบนมีสองกับหกนะคะเด่นล่างมีศูนย์กับสี่นะคะ เด่นล่างศูนย์กับสี่นะคะจับคู่ได้มี สองศูนย์ศูนย์สอง สองสี่สี่สอง สองหกหกสอง หกศูนย์ศูนย์หก หกสี่สี่หกแล้วก็สี่ศูนย์ศูนย์สี่นะคะ ตัวที่เด่นที่สุดก็คือหกศูนย์ศูนย์หกนะคะหรือว่า เอฟ ซี ท่านใดชอบตัวไหนก็จับตัวนั้นนะคะ แล้วก็แถมความฝันให้ด้วยนะคะที่น้องฝันว่า ได้ไปเอาทะเบียนรถนะคะในความฝันนะคะเห็นตัวเลขสีแดงแปรดนะคะ ตัวเลขสีแดงแปรดคือสองตัวนะคะเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะคะ แล้วก็พอตอนเช้าไปเอาทะเบียนรถนะคะก็ เขาค้นหาแล้วก็บอกว่าทะเบียนรถ คือห้าเจ็ดเจ็ดแปดนะคะซึ่งจะตรงกับความฝันนะคะ จะตรงกับความฝันของน้องนะคะ เจ็ดแปดข้างหลังนะคะเจ็ดแปดนะคะ แล้วก็ตัดเล่นได้มีห้าเจ็ดเจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดเจ็ดนะคะ ลองพิจารณาดูนะคะท่านผู้ชมแอดเชื่อว่าความฝันของน้อง จะเป็นตัวเลขที่มีโชคสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านก็เป็นได้นะคะเพราะว่าน้องก็แบ่งปันมาเป็นงวดแรกนะคะท่านผู้ชมลองดูนะคะถ้าชอบนะคะไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ตามด้วยเลขสูตรปู่ขอนแก่นนะคะท่านผู้ชมซึ่งงวดที่ผ่านมาเลขของปู่ก็เข้านะคะ นี่นะคะของงวดที่ผ่านมานะคะ ของงวดที่ผ่านมาก็จะเข้าหกหนึ่งตรงๆนะคะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาเข้านะคะงวดนี้อาจจะเข้าอีกก็เป็นได้นะคะเพราะว่า ปู่ก็ให้มา ต่องวดเลยนะคะท่านผู้ชมหลังจากหวยออกประมาณหนึ่งวันปู่ก็คำนวณเสร็จก็ส่งมาให้แอดลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะตัวเลขของปู่ก็จะเข้ากับหลายๆที่เหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นของงวดที่ผ่านมานะคะชุด ชุดรวมบนล่างเป็นเก้าหางนะคะ เก้าหางนะคะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ ชุดรวมบนล่างเก้าหางนะคะของงวดที่ผ่านมานะคะ อันนี้ฝั่งนี้จะเป็นเลขฝันนะคะ ก็ งวดนี้วิ่งบนมีเด่นสามรองสี่นะคะ วิ่งบนเด่นสามรองสี่นะคะ จับคู่ได้มีสองหกหกสอง สองเจ็ดเจ็ดสอง สองแปดแปดสอง สามหกหกสาม สามเจ็ดเจ็ดสาม สามแปดแปดสาม สี่หกหกสี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ แล้วก็สี่แปดแปดสี่นะคะ แต่ว่าเมื่อเช้าปู่ก็โทรมาเล่าความฝันใหม่นะคะ ท่านผู้ชมอันนี้ปู่จะให้ระวังตัวนี้มาใหม่นะคะ คือสี่ห้ากับสองห้านะคะ เพิ่มเติมมาใหม่นะคะ ระวังสี่ห้ากับสองห้านะคะ แต่ว่าตัวที่เด่นที่สุดคือสองหก หกสอง สองเจ็ดเจ็ดสอง แล้วก็สี่หกหกสี่ แล้วก็สี่เจ็ดเจ็ดสี่นะคะ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูดีๆนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็เข้า ล็อกนี้นะคะ ท่านผู้ชม จะเป็นหกหนึ่งนะคะ ของงวดที่ผ่านมานะคะ จะเข้าหกหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชม ลองพิจารณาดูนะคะ ถ้าชอบนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ เพราะว่าวันนี้แอดก็จะมาสรุปตัวเด็ดๆให้แล้วนะคะ ท่านผู้ชม ตามด้วยแนวทางจากปู่กาฬสินธุ์นะคะ แนวทางจากปู่กาฬสินธุ์ก็แบ่งปันมาเป็นงวดแรกนะคะ ปู่บอกว่า เด่นมีสี่ตัวเดียวนะคะ เด่นสี่ตัวเดียวนะคะ จับคู่ได้มีสองสี่สี่สอง หนึ่งสี่สี่หนึ่ง แล้วก็เจ็ดสี่สี่เจ็ดนะคะ ตัวเลขของปู่ก็จะน้อยชุดนะคะ ท่านผู้ชมน้อยชุดค่ะ มีสามหางนะคะ แต่ว่าเน้นล่างนะคะ เน้นล่างค่ะ ปู่บอกว่าถ้าโชคดีให้ร่วมทำบุญนะคะ ลองพิจารณาดูนะคะ ท่านผู้ชม ถ้าชอบก็ตามได้นะคะ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ แล้วก็ตามด้วยสูตรจากเซียนบึงกาฬนะคะ ก็แบ่งปันเป็นงวดแรกเหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชม ซึ่งงวดที่ผ่านมา คุณพี่ก็บอกว่าเฉียดรางวัลที่หนึ่งมาแล้วนะคะ เฉียดเม็ดเดียวค่ะ ท่านผู้ชมตัวเลขจะสลับที่กันนะคะ งวดนี้คุณพี่ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันนะคะ รางวัลที่หนึ่ง ของงวดนี้นะคะ ที่คุณพี่ให้มานะคะ มีห้าเจ็ดหก แปดสองเจ็ดนะคะ ห้าเจ็ดหก แปดสองเจ็ดนะคะ จะแม่นไม่แม่นต้องรอลุ้นด้วยกันนะคะ ท่านผู้ชมเพราะว่าแบ่งปันมาเป็นงวดแรกนะคะ แล้วก็ สามตัวบนจะมีหนึ่งหางนะคะ สามตัวบนคือแปดสองเจ็ดนะคะ สามตัวบนคือแปดสองเจ็ดนะคะ จับคู่ได้มีสอง แปดสองสองแปด แด แปดสองสองแปด เจ็ดสองสองเจ็ดนะคะ ตัวเลขของคุณพี่ก็น้อยชุดเหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นเลขหลักนะคะ เลขหลักนะคะ แล้วก็เลขล่างจะมีเด่นเก้าตัวเดียวนะคะ ล่างเด่นเก้าตัวเดียวนะคะ จับคู่ได้คือ เก้าสามสามเก้า เก้าแปดแปดเก้า แล้วก็ เก้าหกหกเก้า นะคะ ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะ ว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะ เพราะว่าตัวเลขของคุณพี่ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ น้อยชุดนะคะ คุณพี่บอกว่าถูกมาแล้วหลายงวดติดนะคะ แต่ว่าเพิ่งมาแบ่งปันช่องละออง channel เป็นงวดแรกนะคะ จะแม่นหรือไม่แม่นเราต้องรอลุ้นด้วยกันในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ท่านผู้ชมถ้าชอบก็รีบจัดด่วนนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ เพราะว่าในแต่ละคลิปในแต่ละช็อตที่แอดนำเสนอมานะคะ ให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เพราะว่าการลงทุนก็มีความเสี่ยงนะคะ ท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้แอดก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ถูกหวยร่ำรวยไปกับสูตรแม่นๆ และก็ความฝันนะคะ แล้วก็จากหลายๆที่ที่แอดได้นำเสนอมานะคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีร่ำรวยถูกหวยลอตเตอรี่ไปด้วยกันนะคะ สาธุค่ะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ